เป็นเวลาใกล้เที่ยงจ้า สิพาเด็กน้อยเตรียมตัว เตรียมตัวจะไลฟ์สดตอนเที่ยง เขากำลังหยอกกัน เล่นนำกัน น้องแก้วตากับน้องน้ำว้า หยอกกันแล้วนอนเด้อ แม่พาไลฟ์สดเด้อ มื้อนี้แม่บ่ได้ไลฟ์หลายมื้อเด้ เก่งเด้อ เด็กๆ หยอกกัน หยอกกันแล้วเราก็จะทำการไลฟ์สด หันไปทางไหนจังสิบ่มืด ลูกเอ้ย แกว่งหางถึงแม่เว้ย ว่า เก่งตาหน่อยแท้ แก้วตาแม่ หยอกกันกับอ้ายน้ำว้าเด้เพิ่น เก่งแท้ เก่งแท้ ลูกสาวแม่ทั้งสอง ฟ้า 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 หาวเด้ ฮะ หาวเด้ ลมพัดมาเย็นหาวซะแหละ หาวหยอกกันพ่อ อ้ายกับพ่ออ้าย น้องกับพ่อน้องเด้ นอนน้ำเย็นๆ แล้วลมมาเย็นเพิ่นหาว หาว เออ นอนซะ นอนซะหล่ะ นอนซะ แม่พาไลฟ์สด เออ นอน นอนแล้วเป็นเวลาไลฟ์สดพอดีเด้บัดนี้ ว่านอนซะ เออ นอน นอนนำกัน นอนนำกัน นอนด้วยกัน แม่พาไลฟ์สดทั้งสองเลยนะ ลูกสาว ได้มาอีกหนึ่งนะคะ น้องใบตองก็เป็นลูกสาว ดีใจจังเลย สมาชิกใหม่ของดงทองฟาร์ม น้องใบตองคลอดเมื่อคืนนี้จ้ะ 1 ทุ่ม คลอดประมาณ 1 ทุ่ม 6 โมงกว่าสิ 1 ทุ่ม กำลังอ่อนๆ อ่อนๆ นอนอยู่ข้างแม่พู้นไกลๆ ขณะนี้เฮามาเบิ่งสองสาวนี่หยอกกัน <laughs> สองสาวนี่หยอกกันบ่ยอมกัน แม่ปูสาดไว้ว่าสิพาไลฟ์สดนะ หยอกกันแล้วนอนให้แม่พาไลฟ์สด เบิ่งเพิ่นหยอกบ่ทันแล้วดู เบิ่งเพิ่นหยอกบ่ทันแล้ว <laughs> หยอกบ่ทันแล้ว ความน่ารักของเด็กๆ นะคะ ถ่ายทำให้เบิ่ง ว่าหยอกกันเฟียกันสันเด้เพิ่น ถือกันดีเด็กน้อยคอกนี่ ยามแลงค่ำๆ จ้า 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม พากันมาลุมนอนอยู่นี่ล่ะ แม่ปูสาดไว้ เขาก็จะมาลุมนอนนำกัน ฮู้ว่าแม่จะถ่ายทำเด้ ก็บอกเขามา มา มา มานอน แม่จะถ่ายทำวิดีโอ ยิ่งก้านกล้วยนะ ยิ่งเห็นเฮาปูสาดถ่ายทำยิ่งมันมาเด้ ตอนนี้เขาพูดกินนั่นหญ้าอยู่นำแม่กล้วยหอม นำแม่ลูกอ่อน ไปกินหญ้าแม่ลูกอ่อนบามๆ อยู่ จักหน่อยเฮาไลฟ์สดก็ย่างมาหาเฮาก้านกล้วยนะ ควายคอกนี้จะเชื่อง จะคุ้นเคยกับเจ้าของ จะขี้อ้อนทุกตัวเลยจ้ะ ขี้อ้อน ขี้เล่น น่ารัก น่ารัก ยอมเลย ยอมความน่ารักของคอกนี้ ไป หยอกกัน <laughs> เฮาก็บ่มีสาระหยังดอกจ้า ช่องเนี่ย เป็นช่องถ่ายทำความน่ารักของสัตว์เลี้ยงเนาะ ความรู้บ่หลาย หากต้านมือใหม่ มือใหม่หัดเลี้ยงได้ 2 ปีนิดๆ นี่แหละ ความรู้ก็มีพอหางอึ่ง งูๆ ปลาๆ พอเอาตัวรอดเกี่ยวกับงัวควายเจ้าของ พอได้ทำพยาธิ ฉีดยาทำพยาธิ เอาสูตรมาจากอาจารย์สันดาฟาร์ม ดูแลควายย้อนอาจารย์สันดาฟาร์มแนะนำเนาะจ้า ได้ผลดีจ้า ขออนุญาตเอ่ยนามอาจารย์สันดาฟาร์มนะคะ ทำตามอาจารย์สันดาฟาร์มแนะนำแล้วควายเฮาก็สุขภาพดี คลอดมาก็แข็งแรง ไม่มีพยาธิ เด็กๆ ก็ร่าเริง นิสัยดี น่ารักทุกตัวอยู่เนี่ย เพราะเราเลี้ยงแบบเอาใจใส่นะคะ อยู่คลุกคลีอยู่นำกันกับเขาเลย เอาใจใส่ทุกอย่าง การอยู่การกินเฮาก็จะดูแล หน้าแล้งเนาะ บ่มีหญ้าเฮาก็สรรหา ขยันไปหาหญ้ามาให้กิน ย้านเขาบ่อิ่ม เฮาก็พยายามใส่ใจเขา คือว่าลูกบ่อิ่มก็บ่ยอมนะ <laughs> เลี้ยงแล้วฮักคือลูกล่ะจ้า ดงทองฟาร์มเลี้ยงควายเลี้ยงแล้วฮักคือลูก สัตว์ทุกชนิด ดงทองฟาร์มเลี้ยงเบิดล่ะ เลี้ยงแล้วก็ฮัก หมาก็หลาย แมวก็หลาย เฮ็ดคลิปก็บ่มีสาระ บ่มีความรู้ก็เฮ็ดคลิปสัตว์เลี้ยงเฮานี่ล่ะ น่ารักน่ารัก มาให้เอฟซีเบิ่งเนาะจ้า บางคนก็ถามหาน้ำว้า คิดถึงน้ำว้านะ น้ำว้าจะโตเป็นสาวแล้วเด้ น้ำว้าได้ 6 เดือนแล้ว ก็มีน้องเกิดขึ้นมาใหม่อีก แก้วตาก็กำลังโตแล้วเด้ เฮียงกันอยู่นี่ แก้วตาก็ขี้อ้อน น่ารัก บัดนี้เมื่อคืนนี่ได้ตัวใหม่อีก เป็นน้องใบตอง เป็นตัวเมีย น่ารัก น่ารัก เขายังละอ่อนละอ่อนอยู่ แม่เขายังบ่ให้ออกมาหาหมู่อยู่ เขาป้องลูกเขาไว้ ลูกอยากออกมานำหมู่ แม่ป้องลูกไว้ ว่าง่ายๆ ออกหวงลูกอยู่ใหม่ๆ อะ ป้องลูกบ่ให้มาหยอกมาเล่น แต่ว่าก็เขาไปเล่นนำเขาคือเก่า เล่นเขาก็ให้เล่นคือเก่า ถ่ายทำความน่ารักของน้ำว้า แก้วตา มาให้ดูนะคะ นู่นน้องวาเลนนอนกับแม่ น้องวาเลนก็นอนกับแม่ ทางพู้น ทางนี้ก็น้องใบตองนอนนำแม่ สองอันนี้นอนนำกัน จักหน่อยไอ้ก้านกล้วยก็ย่างมา ถ้าเบิ่งยามไลฟ์สด ก้านกล้วยก็จะมาอ้อนแม่ หมุนแม่อยู่หั่นล่ะ ควายคอกนี้ขี้อ้อนมากนะคะ มื้อนี้เย็นจ้า เย็นดี แดดร้อนก็จริงแต่ลม มีแดดแต่มีลม เออ ดี แต่ว่าฝนไม่ตก ไม่ตก จังหวัดชัยภูมิ อำเภอแก้งคร้อนะคะ ฝนไม่ตก มีแต่แดดกับลม บ่มีฝน เดี๋ยวเคี้ยวเอี้ยง เคี้ยวเอี้ยงแล้วจักหน่อยก็นอนใส่ตักแม่ ไลฟ์สดพอดีกับนอนใส่ตักแม่ เอากะปูสาดรอได้เวลาเขาสิฮู้จักของเขาเอง จอมแสดงเด้น้ำว้า น้ำว้า ใครคือจอมแสดงบอกแม่มาเลย บอกแม่มาเดี๋ยวนี้ ใครคือจอมแสดง แต่ถ้ายามเคี้ยวเอี้ยง เขาบ่ต้องไปจับไต่คางเขา มีความรู้สึกว่าเขาอยากหวงแน่ เขาอยู่ใกล้ชิดเขาแล้วเขาก็จะฮู้ว่าเขามักจั่งใดบ่มักจั่งใด วาเลน แม่นับตังเจ็บตา อย่าติดลูกนำเด้อ ลูกก็เจ็บแน่แล้วล่ะ แม่นับตัง พากันเจ็บตา มีน้ำตา รักษาตัวหนึ่งหายไปก็เป็นนำก้นกันอีก มันเป็นย้อนหยังก็บ่ทันรู้ เกี่ยวกับเจ็บตาน้ำตา แต่เกี่ยวกับพยาธิคือบ่แม่น เพราะว่าเฮาทำพยาธิตลอด ป้อนเด็กน้อยรุ่นนี้ก็ป้อนยาพยาธิทุกเดือนเด้จ้านี่ ป้อนยาพยาธิทุกเดือน ตัวเล็กก็ 5 ซีซี ตัวใหญ่ขึ้นมาก็ 10 ตัวใหญ่มาหน่อยก็ 15 กรอกให้ทุกเดือน ทุกเดือนเลยค่ะ กรอกยาพยาธิ มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว สิ้นเดือนนี่ก็กรอกอีกจ้า คือว่าวันที่ 1 วันที่ 1 ของเดือนเราจะกรอกยาพยาธิให้เด็กๆ แล้วก็มียาลาดหลังจ้า มียาลาดหลังไว้ลาดให้เด็กๆ บ่มีเหาเด้อจ้า ควายคอกนี้ดูแลดี ไม่มีเห็บ ไม่มีเหานะคะ สะอาด พาอาบน้ำ พาอาบน้ำตัวสะอาดแล้วก็ขึ้นมานอน คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวจะพาเด็กๆเขาไลฟ์สดเนาะจ้า เพราะว่าเที่ยง ใกล้เที่ยงแล้ว คลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดเลิฟ เข้ามาติดตามดูการเจริญเติบโตของน้องน้ำว้า ตั้งแต่คลอดจนโตนะคะ กับน้องแก้วตาทุกตัวในคอกเลยค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ